ยังไม่จบเลยครับกับดราม่าของ meyou นะฮะ ตอนนี้แฟนเก่าแฟนใหม่เขาออกมา วี เอส กันกันให้วุ่นแล้วฮะ ไฟลุกกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาต่อดีกว่าฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ นอกจากดราม่ากันไม่ให้เครดิตกันในเพลงแล้วเนี่ย ยังเกิดดราม่าต่อก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนเก่าแฟนใหม่ของ meyou รวมจนถึงปกอัลบั้ม ที่คนวาดก็โดนไปด้วยนะฮะ เพราะว่าชาวทวิตเตอร์ของเราเข้าไปขุดมาว่า เอ๊ะอันนี้มันเป็นภาพ reference หรือเปล่า โอเค เรามาไล่ทีละอันแล้วกันนะครับ ต่อเนื่องเลย แต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปฟังเนื้อหานะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ช่อง Mighty Channel นะฮะกับรายการ Drama Express นะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองเนาะที่แบบว่าเราปลุกปั้นกันมา หลังจาก อี พี อี พี แรกลงไปก็มีคอมเมนต์แนะนำมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ที่มันส่ายไปส่ายมา ผมเปลี่ยนแล้วนะฮะ เป็นเก้าอี้ที่มัน stable มากขึ้น หวังว่าทุกคนจะโอเคนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมทำสรุปไปเรื่องของดราม่าเรื่องเพลงไปแล้วเนาะ อะไรก็ตามแต่ตอนนี้กลายเป็นดราม่าของอดีตแฟนเก่าและแฟนคนปัจจุบันเขาออกมา วี เอส กันนะครับ แฟนอันเดียต้องบอกก่อนว่าแฟนเก่าของ meyou ก็คือจีน่าเนาะคุณจีน่า และแฟนคนปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณจัสมิน ตอนนี้เขาออกมาโพสต์ อะไรกันบ้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างผมจะไล่เรียงไปก่อน โอเค อันแรกนะครับก็คือคุณจีน่าเนี่ยออกเหมือนจะออกมาแบบว่า เหน็บแนมหรืออะไรนิดหนึ่งนะฮะไม่นานนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับกับโพสต์นี้ คนอื่นจะได้รู้ไปเลยว่าคุณชอบหลอกใช้คนอื่น และทำเป็นพูดจาดีต่อหน้าเขา ผมพูดสามไม่พูด แล้วก็ใต้โพสต์ก็จะมีโพสต์เพลงชาวนากับงูเห่านะ เสียเวลาชีวิตมากพระเจ้าช่วย แล้วพี่หมีก็มาคอมเมนต์แทงใจดำ อืมแรงเหมือนกันนะ อู้แล้วไปดูฝั่งของอ่าคุณจัสมินแล้วกันนะครับ คือจริงๆตอนนี้ดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่า หรือจริง ๆแล้ว แฟนใหม่นะคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ามือที่สามหรือเปล่า เออ เป็นมือที่สามกันหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยมีการออกมาแก้โดยการโพสต์ผ่าน Story ไอ จี นะครับ อย่างคุณจัสมินเนี่ยก็โพสต์บอกว่า คุณไปอเมริกาก่อนที่จะเลิกไม่ใช่เหรอคะ อยู่ๆก็ไป ตอนคุณไปเรายังไม่รู้จักกับมิวเลย เป็นการส่วนตัวเลยนะคะ ทำไมบอกว่าเพราะคุยกันเนี่ยเลยเลิกจะไปอเมริกา ดูวันได้เลยนะคะ ไทม์ไลน์ที่รู้จักกับมิวคือคุณเลิกกันแล้วหลายเดือนนะคะ จนคุณก็มีแฟนใหม่ไปแล้วนะคะ แล้วที่ทักไปอยากจะทราบว่าทำไมถึงยังคอยด่าเราให้แฟนคลับ คุณ อ๋อทำไมถึงยังด่าเราให้แฟนคลับคุณฟังทั้งๆที่เราไม่เคยทำอะไรให้คุณ อืม ยังไงอ่านแล้วก็มีวิจารณญาณวิจารณญาณกันด้วยนะคะ ไม่อยากพูดอะไรเยอะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เราพูดเรื่องนี้ คนที่รู้เรื่องจริงก็จะรู้ดีค่ะ โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเลิกกันก่อนนะครับ จากที่ผมดูไทม์ไลน์เนาะ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดหรืออะไรกันแน่นะครับ แต่ก็มีแชท เหมือนแบบแคปจากแชทมาลง story กันอีกว่า ก็คือเลิกกันก่อนแล้วแล้วค่อยจะมาคบกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจเนาะ อันนี้ก็เป็นโพสต์ของ meyou นะครับพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะ meyou บอกว่าสำหรับเรื่องของมินตลอดเวลาที่เราคบกันมาเรารักกันมากๆมินเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมพาเข้าบ้านและทุกคนที่บ้านรักแล้วก็ยอมรับมินผมกับมินจับมือกันตลอดผ่านอะไรกันมาเยอะมาก We've been through ups and downs แล้วก็ยิ้มอีโมจิบ่อยครั้งที่คนมีคนพยายามจะทำลายความสัมพันธ์ของเราทั้งเอาเรื่องเก่าๆมาพูดเช่นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของสามปีที่แล้วเลยไม่เข้าใจว่าทำเพื่อประโยชน์อะไรกันแน่แต่ผมมั่นใจว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเรื่องที่เกิดขึ้นผมเสียดายว่ามันจะเฉพาะเจาะจงเกิดขึ้นในตอนที่เพลงพัทยากำลังได้กระแสตอบรับอย่างนิยม เลยอาจจะทำให้แฟนเพลงบางส่วนเสียความรู้สึกบ้างผมต้องขอโทษนะครับหัวใจ แล้วก็ลงชื่อ meyou นะครับนี่ก็ออกมาพูดแล้วนะฮะว่า เขามีฝั่ง meyou เนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงขุดเรื่องเก่าๆมาพูดนะครับอาจจะแล้ว meyou ก็ให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสเพลงพัทยาเนี่ยมันดังมากก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ เรายังมีคลิปแถลงเขาเรียกว่าไลฟ์แถลงของ meyou เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่า meyou พูดถึงเรื่องนี้ว่าอะไรในในเอ่อเรียกว่าอะไรไลฟ์ Instagram ของ meyou บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องชี้แจงของเครดิตเพลงพัทยานะฮะไปไปฟังกันดีกว่า
ครับเอ่อสวัสดีทุกคนครับผมมิวครับก็
นี่น่าจะอยู่ที่ห้องเลยครับ ก็มีโปรแกรม
มาไลฟ์ตามสัญญาครับที่ที่ได้ให้
เพลงด้วยนะฮะเปิดค้างไว้อยู่
กับทุกคนไว้ครับ อยากจะมา ก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอบคุณทุกๆคนที่ยัง support ผมแล้วก็ ต้องขอโทษที่ทำให้เกิด ประเด็นเรื่องวุ่นวายที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดขึ้นมาด้วยนะครับ ตอนนี้หรือว่า คือผมเข้าใจแหละบางคนก็คงเข้าใจในมุม ที่ตัวเองเข้าใจเหรียญมันย่อมมีสองด้านเสมอ แต่ว่า ผมก็อยากจะออกมา บอกทุกคนให้ทุกคนรู้แล้วก็ให้ทุกคนชัดเจนว่ากลองของโปรเจกต์พัทยา อันนี้อันนี้เป็นโปรเจกต์พัทยาที่ผมทำเอาไว้ที่บ้านหลังนี้ครับผม อันนี้เป็นบ้านของผมเอง แล้วก็ อันนี้เป็นโปรเจกต์พัทยาที่ผมทำเอาไว้ที่ บ้านหลังนี้ แล้วก็ทำเองทั้งหมดนะครับผม โดยที่ มีโทนี่แฮปปี้แล้วก็เจมพัทร่วมด้วยดังที่ผมใส่ไปในเครดิต ก็ อยากมาเปิดกลองให้ทุกคนฟังสักนิดนึง ว่าว่าว่าผมทำเองจริงมี kick มี snare มีอะไรก็ลองลองลองฟังดูครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับไปดูคลิปต่อกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับซึ่ง meyou ก็ออกมาแถลงในไลฟ์ของเขาแล้วนะครับว่าดราม่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงแล้วก็ออกมาโพสต์ถึงดราม่าเรื่องแฟนอดีตแฟนเก่าแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าไม่ควรจะขุดคุยอีกแล้วนะครับ จากที่ฟังไปดูก็อยากฝากคุณผู้ฟังไปพิจารณากันเอาเองนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย คุณจะอยู่ข้างใครผมจะไม่ชี้นำให้อยู่ข้างใครนะครับเอาไปเป็นตามเนื้อผ้าเนาะเอาตาม fact ที่เกิดขึ้นแล้วก็ ส่วนเรื่องอยากจะไปติดตามต่อหรือไม่ติดตามต่อหรือว่าจะเข้าข้างใครอันนี้ผมจะไม่ออกความเห็นแล้วกันนะครับแต่ที่ผมอยากจะออกความเห็นคือเรื่องของ The Toys ครับผมชอบมีมันนี้ใน Twitter มากก็คือการให้เครดิตของ The Toy คือทุกอย่างเป็น The Toys แล้วก็ แล้วก็แบบทวิตตลกมากประมาณแบบว่า ทำเองคิดเองถ่ายเอง นักเลงพอเดิน The Toys The Toys โอ้ยผมผมผมชอบเขานะเป็นคนที่แบบ เออ ไม่มีปัญหาเรื่องเครดิตเลยเพราะว่า copy paste copy ชื่อตัวเองวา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 งโอเคอันนี้ก็เป็นดราม่าต่อเนื่องของ meyou นะครับหรือถ้ามีมากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังกันแล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะ support กันต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าอยากมีข้อติชมหรืออยากเสนอแนะหรืออยากจะมีเรื่องให้ สรุปดราม่าอะไรให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับช่องเราเพิ่งเริ่มนะฮะก็อยากจะให้มันเติบโตไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับขอบคุณครับ